ครับเกมวันนี้ก็ ถือว่าผู้เล่นยังเล่นได้ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมายที่ตั้งไว้ นะครับแล้วก็ ในระยะเวลาที่เราจะเล่นกับ เอฟ ซี Seoul ในวันที่ ยี่สิบสาม เนี่ยจะต้องเคี่ยว หลายคนในเรื่อง speed ของบอลและการออกบอลมากกว่านี้ แน่นอนครับชัยชนะเป็นของบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดแต่วันนี้ผมคิดว่าสิ่งที่ผมต้องพูดตรงๆก็คือว่ามาตรฐานผู้ตัดสินยังไม่ได้ นะครับ ก็นอกเขตโทษ นะครับซึ่งมันทำให้ชัยชนะถึงแม้ว่าเกมจะเหนือกว่าครองบอลมากกว่ามีโอกาสมากกว่าแต่ว่าแล้วแล้วชนะแต่ว่าก็มันทำให้เป็นชัยชนะที่ผมไม่ภูมิใจเท่าไหร่นักนะครับผมคิดว่านี่เป็นหน้าที่ของสมาคมนะครับท่านนายกสมาคมแล้วการจัดการผู้ตัดสินที่ ที่จะต้องทำหน้าที่ให้ได้มาตรฐานมากกว่านี้ ชัยชนะได้มาได้แต่ต้องเป็นชัยชนะที่ได้ด้วยความยอมรับของผู้ต่อสู้ครับสำหรับบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดศักดิ์ศรีและเกียรติยศ เพราะฉะนั้นเกมวันนี้แม้ว่าจะได้แชมป์เป็นสมัยที่สี่แต่ก็พูดตรงๆนะครับว่าลูกจุดโทษที่บุรีรัมย์ได้เป็นลูกนอกเขตโทษการทำหน้าที่ของไลน์แมนก็มีปัญหาการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินก็มีปัญหานะครับซึ่งมันจะทำให้ บรรยากาศแบบนี้มันจะทำให้แฟนบอลสองทีมเนี่ย รู้สึกไม่ดีต่อกันและเป็นปัญหาสำหรับ ท่านนายกสมาคมนะครับแล้วก็คณะกรรมการในสมาคมเนี่ยจะมีการดำเนินการและพิจารณาในเรื่องนี้ยอมรับครับว่าลูกที่ได้จุดโทษนอกเขตโทษนะครับแล้วก็ลูกที่แฮนด์บอลก็แน่นอนเป็นวินิจฉัยของกรรมการแต่ว่าควรจะมีมาตรฐานกว่านี้นะครับผมชนะแต่ผม วันนี้ต้องบอกว่าเป็นชัยชนะที่ผมไม่ภูมิใจนะครับผมอยากเห็นมีการปรับปรุงมาตรฐานของผู้ตัดสินและไลน์แมนเพื่อยกระดับต่อไปครับ ไม่เลยครับ ผมกลับคิดว่าเมืองทองปีนี้อ่อนกว่าปีที่แล้วงูเหลือมกับเชือกเหลือมกับเชือกกล้วยครับนะครับแล้วก็ คือถ้าดูเปอร์เซ็นต์การครองบอลดูการจบสกอร์นะครับดูโอกาสการเข้าทำทุกอย่างนี่บุรีรัมย์เหนือกว่าหมดทุกประตูแต่ว่าสิ่งเดียวที่เป็นความเสียหายสำหรับบุรีรัมย์ในวันนี้ก็คือ การตัดสินของผู้ตัดสินที่ทำให้ชัยชนะของบุรีรัมย์ไม่ขาวสะอาดครับ ต้องมีพิธีอัญเชิญไปประดิษฐานในปราสาทสายฟ้านะครับที่บุรีรัมย์คาสเซิลครับซึ่งวันที่ยี่สิบสองเราก็คงจะต้องกูสิบสองนี่แฟนบอลทุกคนเนี่ยได้ดำเนินการครับก็ฝากไปถึงท่าน